เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะแล้วเราก็อยู่กันกับเกม bleach brave souls เช่นเคยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะฮะเพราะว่า เราจะมาหมุนกาชาฟรี เนี่ยฮะหนึ่งครั้งกัน ฟรีหนึ่งตัวนะครับ หนึ่งตัวในนี้นะฮะ ดวงดีๆหน่อยเราก็จะได้ตัวบน ถ้าแบบดวงตกจริงๆก็นั่นแหละครับโอ้โหเนี่ยยาวเลย เนี่ยตัวนี้ยังพอเล่นได้นะฮะ ภาคฟูบิงเนี่ย ตัวนี้เริ่มไม่ไหวแล้ว โอ้โหนี่ ถ้าจะดวงดีจริงๆนะแถวบนทั้งแถว แถวสอง แถวสองก็ได้อยู่ แถวสองได้อยู่แถวสาม แถวสามได้ประมาณครึ่งแถวครับ ที่เหลือเริ่มจะออกเกลือๆแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาหมุนกันฮะ มาลุ้นกันไปกับผมนะฮะ ลุงแน่นอนอะชัวร์อยู่แล้ว
みんなを守っててめえと戦うんだよ。
ฉันต้องสู้กับแกเพื่อปกป้องโอ้โห ก็จะเค็มเลย อ๋อเดี๋ยวเอาไปเปิดช่องในตัวสงคราม อะไรนะไอตัวบันทึกสงครามได้ ผมมีอยู่แล้วตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยฉันจะช่วยและปกป้องด้วยพลังของฉัน โอ้โหแจ๋ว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  แต่ถามว่ามีประโยชน์ไหมตอนนี้ผมว่า จริงๆเขาเก่ง PVP อ่ะแต่สำหรับตอนนี้เราจะได้ใช้อะไรหรือเปล่าแค่นั้นน่ะ หอคอยเหรอก็ยังไม่ค่อยเห็นเลยนะ
ええんじゃねえの、正月くらい。
หมดแล้วแน่เลย สองตัวก็ยังดีฮะ <coughs> สองตัวก็โอเค ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีด้วยนะฮะ ขอให้ได้ตัวใหม่ๆโกะเขียวอะไรงี้ โกะอายาคาชิงี้ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ